สวัสดีค่ะ เรามาพบกับข้อสอบ แพท ที่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชัน exponential นะคะ ในการแก้อสมการข้อนี้นะคะ เป็นข้อสอบ แพท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เมื่อเดือนมีนาคมนะคะ จากข้อนี้เขาบอกว่าให้ R เนี่ยแทนเซตของจำนวนจริง แล้วก็ A เป็นคำตอบของอสมการนี้นะคะ ที่ครูไฮไลท์สีเหลืองนี้นะคะ แล้วก็ถามว่า A เนี่ยเป็นสับเซตในข้อใดนะคะ ข้อสอบ แพท มันชอบออกลักษณะนี้เนื่องจากเขาป้องกันเด็กที่จะเอาตัวเลขใน choice นะคะ มาแทนในอสมการที่เขาให้มานะคะ ดังนั้นเขาเลยมักจะถามว่าเป็นสับเซตในข้อใดนะคะ หมายความว่าคำตอบเราเนี่ยเป็นเซตเล็กๆใน choice ข้อใดนะคะ ประมาณนั้น คราวนี้จากอสมการที่เขาให้มาเนี่ย นักเรียนจะต้องใช้ความรู้เรื่อง exponential คือจากฟังก์ชัน exponential คือ y นะคะ ขอซูมนิดนึงนะคะ จาก y เท่ากับ a ยกกำลัง x นะคะ อันนี้ฟังก์ชัน exponential โดยที่ a เนี่ยมากกว่า ศูนย์ แล้วก็ a ไม่เท่ากับ หนึ่ง นะคะ ดังนั้นขอแยกออกเป็น สอง กรณีด้วยกันนะคะ คือถ้า a เนี่ยมากกว่า หนึ่ง หมายความว่าถ้าฐานมากกว่า หนึ่ง มันจะกลายเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ฟังก์ชันเพิ่ม แล้วก็ถ้า a นะคะ อยู่ระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง นะคะ อันนี้จะกลายเป็นฟังก์ชันลดนะคะ คราวนี้มีความสำคัญอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ เป็นเทคนิคในการจำไปเลยนะคะ ถ้าฟังก์ชันเพิ่มนะคะ เครื่องหมายเหมือนนะคะ แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันลดเครื่องหมายตรงข้ามนะคะ อืม อันนี้คือสิ่งที่จะต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับการทำโจทย์ข้อนี้เนาะ คราวนี้นะคะ โจทย์ข้อนี้นักเรียนต้องเลือกระหว่างอยากทำฐานให้เป็น สามส่วนห้า หรือ ห้าส่วนสาม นะคะ สเต็ปแรกคือต้องพยายามทำฐานให้เหมือนกัน แต่ข้อนี้ฐานของเราเนี่ยยังไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นครูจะเปลี่ยนฐานให้เป็นอะไรดีเลือกเอานะคะ สามส่วนห้า หรือ ห้าส่วนสาม ก็ได้ จากข้อนี้นะคะ ครูจะลองเปลี่ยนให้เป็น สามส่วนห้า แล้วกันเนาะนะคะ อ่ะ จากโจทย์นะคะ เปลี่ยนเป็น สามส่วนห้า อ่ะ สามส่วนห้า อันนี้เหมือนเดิมนะคะ มากกว่า สามส่วนห้า จาก ห้าส่วนสาม เปลี่ยนเป็น สามส่วนห้า เลขชี้กำลังจะ ติดลบนะคะ ตรงกันข้ามนะคะ เครื่องหมายติดลบนะคะ จากนั้นเมื่อฐานเหมือนกันแล้ว เรามาพิจารณาฐานนะคะ ว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลด สามส่วนห้า เมื่อเอา สาม ไปหารด้วย ห้า แล้วเนี่ย มันจะ ศูนย์นิดๆนะคะ ศูนย์นิดๆ ดังนั้นมันจึงกลายเป็นฟังก์ชันลด ฟังก์ชันลดเนี่ย เครื่องหมายตรงข้ามนะคะ เครื่องหมายตรงข้าม หมายความว่าอะสมการใหม่ที่เราจะได้นี้นะคะ ก็จะกลายเป็น ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบ ยี่สิบสาม เอ็กซ์ บวก สาม เครื่องหมายจากมากกว่าจะกลายเป็นน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าทันทีนะคะ แล้วก็ ลบกับ x บวก ห้า นะคะ อ่ะ คราวนี้นักเรียนก็ใช้วิธีการแก้อสมการโดยใช้ความรู้มสามนะคะ สเต็ปแรกเลยก็คือเราจะกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปในนี้นะคะ อ่ะ กระจายเข้าไปเลยค่ะ ลบ x ลบ ห้า แล้วย้ายทุกอย่างไปไว้ทางซ้ายนะคะ ได้กลายเป็นลบ ยี่สิบสอง x บวก แปด น้อยกว่า ศูนย์ นะคะ จากนั้นนักเรียนก็แยกตัวประกอบนะคะ แยกตัวประกอบกลายเป็น ห้า x แล้วก็ x น้อยกว่า ศูนย์ นะคะ แบ่งออกเป็น สี่ กับ สอง ลบกับลบนะคะ หนูจะได้ x ออกมา สอง ค่าค่ะ คือ x เนี่ย เท่ากับ สองส่วนห้า กับ สี่ เนาะ คราวนี้ให้นักเรียนเนี่ยไปเขียนบนเส้นจำนวนเลยนะคะ ใช้เส้นจำนวนในการ ช่วยในการหาคำตอบนะคะ อืม จะได้ x ออกมาเป็น สองส่วนห้า กับ สี่ นะคะ แล้วก็ใส่บวกลบบวกนะคะ อ่า สองส่วนห้า ก็ประมาณ ศูนย์จุดสี่ เนาะนะคะ คราวนี้น้อยกว่านะคะ เครื่องหมายน้อยกว่าตรงนี้นะคะ ให้เอาช่วงลบนะคะ เอาช่วงลบ ดังนั้นช่วงคำตอบของเราเนี่ยจะกลายเป็นตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสี่ ถึง สี่ นะคะ อ่า อันนี้คำตอบของเรานะคะ ศูนย์จุดสี่ เปิด ศูนย์จุดสี่ ถึงเปิด สี่ นะคะ จากนั้นให้นักเรียนไปพิจารณาว่าไอ้เจ้าช่วงคำตอบของเรานี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะ ตรงกับช้อยข้อไหนนะคะ เป็นสับเซตของช้อยข้อไหน นักเรียนก็มาพิจารณาช้อยทีละข้อเลยนะคะ จากช้อยข้อแรกนะคะ อ่า ช้อยข้อที่หนึ่ง นักเรียนก็ลองเอามาเขียนบนเส้นจำนวนดูนะคะ เส้นจำนวนชื่อนะคะ อ่ะ ช้อยข้อแรกนะคะ หนูก็เอาตัวเลขที่เขาให้นะคะ มาเขียนบนเส้นจำนวนก็จะมี อ่า x เท่ากับหนึ่งส่วนห้ากับ x เท่ากับสามนะคะ อ่า หนึ่งส่วนห้า แล้วก็สามนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า อันเนี้ยผิดทันที เนื่องจากคำตอบของเราเนี่ยมันจะเป็นเกือบเกือบสี่ก็ได้นะคะ สามสามกว่าๆถึงสี่นะคะ แต่ว่าช้อยข้อแรกนะคะ เราไม่มีช่วงสี่นะคะ เลขสี่เราหลุดนะคะ เลขสี่เราหลุดไปทางขวานะคะ ดังนั้นช้อยข้อที่หนึ่งเนี่ยเลยผิดนะคะ ช้อยข้อที่หนึ่งผิดนะคะ มาดูช้อยข้อที่สองค่ะ อ่ะ มาดูช้อยข้อที่สองนะคะ ช้อยข้อที่สอง อ่ะ ครูลองเขียนเส้นจำนวนเนาะ x ที่ได้นะคะ ก็จะมีหนึ่งส่วนสี่กับสี่นะคะ อ่า บวก ลบ บวกนะคะ น้อยกว่าเอาช่วงลบนะคะ คราวนี้มาดูว่าสี่เนี่ย โอเค ทางขวาของเราเป็นสี่ใช่ไหมคะ ซึ่งของเขามีสี่ใช้ได้นะคะ มาดูทางซ้ายนะคะว่า ศูนย์จุดสี่ ของเราเนี่ยนะคะ อยู่ระหว่างนี้ไหมนะคะ อยู่ระหว่างนี้ไหม ถ้าอยู่ก็แสดงว่าใช่ คราวนี้หนึ่งหารด้วยสี่เนี่ย มันจะประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ ศูนย์จุดสองห้า หมายความว่า ศูนย์จุดสี่ ของเราจะอยู่ช่วงระหว่างนี้ค่ะ นะคะ จะอยู่ระหว่างนี้เลยนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราเนี่ยนะคะ จึงตอบช้อยข้อที่สองนั่นเองนะคะ ช้อยข้อที่สองเลยถูกนะคะ เนื่องจากเป็นสับเซตของช้อยข้อที่สองนั่นเองนะคะ อันนี้เราก็จะได้คำตอบคือช้อยข้อสองเนาะ อ่า คราวนี้ช้อยข้อที่สามนะคะ ผิดยังไงนะคะ ผิดอย่างไรนะคะ อ่า เรามาดูช้อยข้อที่สาม เราก็ลองเขียนเส้นจำนวนเหมือนเดิมเลยค่ะ ปื๊ดนะคะ อืม x ก็จะมีหนึ่งส่วนสองกับห้านะคะ ห้า โอเค ใช้ได้ เพราะว่าเลขสี่ของเราอยู่ข้างในนี้นะคะ แต่มาดูหนึ่งหารด้วยสองนะคะ หนึ่งหารด้วยสองมันจะได้ ศูนย์จุดห้า เนาะ แสดงว่าไอ้ตัวที่หลุดของเราเนี่ยคือ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ ศูนย์จุดสี่ มันหลุดไปทางซ้ายนะคะ ช้อยข้อที่สามเลย ใช้ไม่ได้นะคะ ช้อยข้อที่สามใช้ไม่ได้ คราวนี้พอมาดูช้อยข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เนี่ยเป็นการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้เนี่ยคืออะไรนะคะ คือการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์ อ่ะ ให้นักเรียนจดเพิ่มเติมนะคะ คือถ้ากรณีที่หนึ่งมันเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ อ่า ถ้า absolute a เท่ากับ a x ของเราจะมีสองค่าค่ะ ถ้าถอดออกมานะคะ จะได้ a x เท่ากับ a หรือ x เท่ากับลบ a นั่นเองนะคะ อ่า หนึ่งค่านะคะ ข้อที่สองนะคะ ถ้ามันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือน้อยกว่าเท่ากับนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ จะถอดค่าสมบูรณ์ได้เป็น ลบ a น้อยกว่าเท่ากับ x น้อยกว่าเท่ากับ a นะคะ หรือแบบที่สามนะคะ ก็คือถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือมากกว่าเท่ากับนะคะ อ่า นักเรียนก็จะได้เป็น x เนี่ยมากกว่าเท่ากับ a หรือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ a ค่ะนะคะลบ a นะคะอืมนะคะลบ a คราวนี้จากกรณีนี้จากช้อยข้อสี่นะคะแสดงว่านักเรียนต้องใช้นะคะตามข้อสองเลยค่ะตามข้อสองดังนั้นถ้าเราถอดค่าสัมบูรณ์ออกมานะคะ อ่ะแล้วครูตีกรอบให้ก่อนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะคราวนี้ถ้าเป็นข้อที่สี่นะคะอ่ะช้อยข้อที่สี่ถ้านักเรียนถอดค่าสมบูรณ์นักเรียนจะได้ลบสองน้อยกว่า x ลบหนึ่งน้อยกว่าสองค่ะกำจัดลบหนึ่งนะคะกำจัดตรงกลางนี้นะคะกำจัดลบหนึ่งโดยการเอาหนึ่งบวกตลอดนะคะหนึ่งบวกตลอดก็จะกลายเป็นลบหนึ่งน้อยกว่า x น้อยกว่าสามนะคะดังนั้นนักเรียนจะพบว่าช่วงคำตอบของเราเนี่ยนะคะในช้อยข้อสี่จะอยู่ระหว่าง ลบหนึ่งถึงสามนะคะซึ่งมันผิดค่ะเนื่องจากคำตอบเรามันถึงสี่เนาะนะคะถึงสี่แต่ว่าช้อยข้อที่สี่นะคะไม่มีเลขสี่อยู่ในนี้นะคะช้อยข้อสี่เลยผิดค่ะดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่สองนั่นเองค่ะ